มาคลิปนี้มาวิเคราะห์สั้นๆกันครับ ถ้าเอมโบโมเล่นกับอาหมัดจะสร้าง Impact อะไรให้กับแมนยู ถ้าจับคู่เล่นจู่โจมริมเส้นบอกเลยว่ามันจะสร้าง Impact ในหลายด้านในเกมของอโมริม มาดูเป็นข้อๆกันครับ พวกเขาจะเพิ่มความคมในแดนหน้า ช่วยแก้ปัญหาปืนไม่มีลูกของแมนยูที่ยิงยากเมื่อฤดูกาลก่อน ในลีกอาจจะเติมทั้งความฉับไวและจบสกอร์ เอมโบโมทำไป ยี่สิบ ประตูบวกเจ็ดแอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีก ส่วนอาหมัดเกมสดๆ เขาเล่นได้สุดๆ เทคนิคและการจัดทีมใหม่อาโมริมจะใช้ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ต้องการความสร้างสรรค์จาก number สิบ ซ้ายขวา เอมโบโมเหมาะกับฝั่งขวาในระบบนี้ ลุกจากริมเส้นเข้า half space ในบทบาทของ Wide Attacker ที่กดสูงคุมบอลและสร้าง overload อาหมัดเล่นได้หลากหลาย ทั้งปีกหรือวิงแบ็กคล่องตัวสูงครองบอลในพื้นที่กลาง มีสปีดและการเลี้ยงจิ้มทะลุแนวรับทำให้ยืดหยุ่นในการจัดแนวรุกและริมเส้น เรียกใช้แบบ rotation หรือสู้วิงแบ็กแบบตรงๆก็ได้ เอมโบโมทะลวงเข้าช่อง อาหมัดเติมเลี้ยงจากด้านข้างเป็นวิงแบ็ก เอมโบโมอายุ ยี่สิบห้า peak สุด แถมยิงเกินค่า เอ็กซ์ จี จบสกอร์เฉียบคม อาหมัดอายุ ยี่สิบสาม ยังไม่คงเส้นคงวา แต่มีช่วงเฉียบจริง เช่นเกมดาร์บี้ ทั้งคู่ช่วยเติมสเกลเกมรุก เปลี่ยนจาก reliant แกนหลัก เป็นระบบที่ส่งต่อ อาหมัดแทนแรดฟอร์ดในเกมรุก เอมโบโมเพิ่มตัวเลือกในแดนหน้า จุดที่ต้องจับตาคือการเข้าใจบทบาท ใครถอยใครขึ้น เพื่อไม่กระทบกันหรือตันเกม และระบบต้องมีอิสระ ไม่งั้นจะพาแรงกันตึง จนดึงกันช้าไปหมด ไม่เชื่อ คอยดู